ช่วงฤดูฝนเนี่ยมันเหมาะแก่การปลูกต้นไม้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับเป็นอย่างยิ่งนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาปรับภูมิทัศน์เล็กน้อย เป็นปรับทางเข้าของละออฟาร์มเนี่ยก็กะว่าจะปลูกต้นแพงพวยซะหน่อยปลูกต้นไม้ฤดูฝนเนี่ยนะ
เวลาจะ
เราต้องพยายามทำทางน้ำไว้นะ หมายถึงไม่ให้น้ำมันเข้าไปในบ่อ แล้วขุดหลุมเล็กๆ อย่าขุดลึก เพราะขุดลึกแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะเข้าไปขัง รากจะเน่าตายซะเปล่าๆ เราก็ทำทางน้ำให้เขา แล้วก็ขุดหลุมเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไป ก็เป็นขี้วัวหรือขี้ไก่ก็ได้ งานเนี้ยขุดไป เมื่อยไปนะ เพราะว่าเพิ่งปลูกผักสลัดมาใช่ไหมล่ะ ไอ้ผักสลัดก็ยังไม่ทันเสร็จ มาทำไอ้นี่อีกแล้ว อย่างนี้แหละนะ คนที่เป็นโรคสมาธิสั้นอย่างเราอ่ะ มันก็มักจะทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นไปเรื่อย ก็ไม่รู้จักเข็ดแหละ ตกบันไดหลังก็เคล็ด แต่ก็ยังทำอยู่นะ ก็เนี่ยขุดหลุมแล้วก็ทำเป็นคันไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเอาดินมาไว้ตรงกลาง เพื่อที่ได้ปลูกต้นไม้ ไอ้ส่วนในหลุมนะก็เอาปุ๋ยใส่ลงไป ตรงหน้าหลุมที่ปลูกนะก็ทำเป็นร่องน้ำเอาไว้ ไอ้ดินที่อยู่เป็นคันก่อนร่องน้ำน่ะ เดี๋ยวเราจะมาถมทับข้างบนน่ะนะ กล้าไม้ที่เพาะไว้ก็มาแล้วอย่างนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราจะเอาลงมาปลูกกัน แต่สงสัยจะไม่ทัน เพราะว่าฝนมาอีกแล้วแหละ เมื่อวานก็โดนฝน วันนี้จะโดนฝนอีกไหมเนาะก็คงได้แค่ขุดหลุมเตรียมแปลงแหละ เอาไว้ปลูกในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ งานเนี้ยมีทั้งหมด 60 กว่าหลุม ก็คงปลูกกันได้ยาวๆแหละ มีไม้อะไรก็จะต้องสลับกันไปสลับกันมา มีแพงพวย มีดาวเรืองอะนะ ก็เอามาลองปลูกดู แล้วก็จะแซมด้วย ต้นชวนชม แล้วก็จะมีมะเขือเล็กน้อย ให้ดูมีหลากหลายอะนะ เรายังไม่รู้หรอกนะว่าจะทำยังไง แต่ก็เอามาเตรียมไว้ใกล้ๆนี้ก่อน ปลูกฤดูฝนมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าไม่ต้องรดน้ำมาก ดินมันก็ชุ่มชื่นอย่างนี้แหละ งานเนี้ยสงสัยต้องเสร็จวันพรุ่งนี้แหละ เพราะว่าฝนมันมา ก็ไว้ปลูกวันพรุ่งนี้ดีกว่า ฝนมามืดเลย กลัวเปียกฝน เปียกฝนมาทุกวันแล้วนะ 4-5 วันเนี่ยนี้ขอไม่เปียกสักหน่อยนะ
วัน
เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ดู ไอ้ผักเคลก็ยังลงไม่เสร็จนะ เพราะว่าคนมันเป็นโรคแบบนี้แหละ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ก็ยังไม่มีอะไรเสร็จสักอย่าง อยากจะทำให้หมดเสียทุกอย่าง ก็การปรับภูมิทัศน์น่ะ มันก็ต้องคำนึงนะว่าต้นไม้อะไรมันถึงจะสวยเนี่ย เป็นทางยาวขนาดนี้ขุดหลุมไปได้ประมาณ
ก็
60 กว่าหลุม ก็ต้องใช้ไม้เนี่ยประมาณ 60 กว่าต้น ก็ลองดูกันนะ ละออฟาร์ม